บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้นี่คือไม่มีอะไรแค่มานั่งบ่นเด็กม.1 อย่างเดียวนะผม คือบอกไว้ก่อนนะว่าตอนนี้คือปัจจุบันนี้นะผมอยู่ม.2 แล้วผม ซึ่งอยากจะบ่นเกี่ยวกับเด็กม.1 รุ่นผมมาก คือมันโคตรเหี้ยแบบเกินอะ คือแบบคือมันถึงขั้นที่แบบ ถ้าผมเอาไปเปรียบเทียบกับตัวแบบตัวเหี้ยมันยังจะชูให้ผมอะ บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้ภาพประกอบอาจจะไม่ค่อยมีนะ เพราะขี้เกียจใส่ อยากมานั่งบ่นเฉยๆ คือแบบม.1 เนี่ย คือแบบเหมือนสมองแบบมันไม่เต็มร้อยอะ มันเหมือนสมองไม่เต็มร้อย มันเหมือนเป็นออทิสติกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือแบบม.1 มันแบบมันโคตรปีนเกลียวเลย มันปีนเกลียวแบบมันไม่เกรงใจความเป็นรุ่นพี่เลยเว้ย คือแบบถ้าเป็นรุ่นพี่ที่มันสนิทอะผมพอว่า แต่บางทีอะมันไม่ได้เป็นรุ่นพี่ที่มันสนิทด้วยซ้ำ แม่งมันก็ไปด่ารุ่นพี่คนนั้นนะ เหมือนผมเนี่ยนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ดีๆ แม่งมันมีไอ้ม.1 ไอ้คนนี้แหละตัวตึงเลย แม่งมันตัวเล็กนะ ตัวเตี้ยมากเลย แม่งใส่เอส ใส่เสื้อไซส์เอสอะ เออ แม่งตัวโคตรเตี้ย แต่แม่งมันห้าวจัดเลยอะ แบบมันแบบผมนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ๆ มันบอก ใครพี่ ใครถามมึงอะ ไอสัตว์ เป็นควยอะไร แม่ง คือแบบกูไม่ได้คุยกับมึง เข้าใจไหม กูไม่ได้คุยกับมึง ไอ้ควาย ส่วนไอ้เหี้ยเตี้ยนะ แม่งก็แบบเหมือนเป็นปรสิตด้วยนะครับผม ตอนกีฬาสีเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ไง มันมาแอบหลังผม มันตัวเล็กไง ผมตัวใหญ่กว่ามันนิดนึงนะครับผม มันมาแอบหลังผม แบบมาแอบเล่นเกมด้านหลังผมให้ผมบังให้ ครูกับรุ่นพี่เขาจะได้ไม่เห็น โคตร แต่ผมก็ยอมช่วยมันนะ ถึงมันจะด่าก็เถอะ แต่ก็สำหรับผมจริงๆก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าคนแบบเหี้ยๆ ม.1 มันมีไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะผม แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างปีนเกลียวพอสมควรนะ แต่แบบส่วนใหญ่ก็แบบไม่ได้ปีนเกลียวกับผมไง เพราะว่าเขาไม่ได้สนิทกับผมเท่าไหร่ ม.1 เขาไม่ค่อยสนิทกับผมกัน ผมมีแบบม.1 ไม่กี่คนอะที่สนิทกับผมอะ มีประมาณ ห้าหกคนได้มั้งที่สนิทกับผมอะ ม.1 อะ แต่เขาไม่ปีนเกลียวนะ เขานิสัยดีทุกคนเลยที่ผมคบอะ ที่เป็นม.1 อะ ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้แหละ โอเค จบ